สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Epic Fantasy ครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Idle Turn-Based RPG นะครับ ตอนนี้จะเปิดให้บริการอยู่บน store เกาหลีนั่นเอง ก็ใครที่สนใจสามารถโหลดเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ iOS เนี่ยก็เปลี่ยน store เป็นของเกาหลีก็สามารถโหลดเล่นได้แล้วนั่นเองนะจ๊ะตัวเกมก็ให้เราแบบว่าเล่นไปตามด่านนะครับ จะมีระบบIdle เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรากดเข้าไปครับผมบรรยากาศข้างในตัวเกมไปดูกันเลยดีกว่าครับ จริงๆเข้ามาตอนแรกมันจะมีในส่วนของการเลือกตัวละครด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้คือผมเลือกเสร็จแล้วนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกเป็นธนูมีเป็น swordsman อะไรประมาณนั้นนะเท่าที่ผมจำได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวตอนเข้ามามันจะมีให้เลือกอยู่นะครับอันนี้จะเป็นหน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเองนะครับจะสังเกตว่าจะมีตัวละครเนี่ยมันทำการวิ่งเก็บเลเวลวิ่งแบบหาของอะไรไปนะครับอันนี้คือเป็นระบบ idle ที่มันมีอยู่นั่นเองนะครับก็ในส่วนของของรางวัลที่ ตัวเกมมันเก็บไปอยู่เนี่ยนะครับเราก็กดติ๊กนะครับตรงของตรงนี้นะครับแล้วก็กดเก็บได้เลยนะครับเนี่ยแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้คือเป็นระบบ Idle ที่มันมีในตัวเกมนะครับส่วนระบบอีกอันนึงนะครับก็คือให้เราทำการแบบว่าจัดทีมตัวละครลงไปต่อสู้นั่นเองนะครับผมก็กดเข้ามาดูตรงนี้ได้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าการจัดทีมนะครับแล้วก็อันนี้ก็คือจะบอกว่าด่านต่อไปเราจะเจอกับตัวละครตัวไหนอะไรไงบ้างนะครับตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนได้นะครับกดเข้ามาปุ๊บนะฮะแล้วก็ดูได้เลยว่าเราจะเอาตัวไหนออกนะครับเราจะเอาตัวไหนเข้าอะไรประมาณนี้นะครับสามารถสลับสับเปลี่ยนได้แค่นั้นเองนะครับผมอันนี้คือผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูบรรยากาศการต่อสู้กันก่อนนะครับมากดเข้าไปตรงนี้ครับผมภาษาก็อย่างที่เห็นเนาะว่ามันจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับนี่ฮะ ระบบการต่อสู้นะครับจะมีระบบ auto ด้านบนตรงนี้ครับแล้วก็จะมีระบบการเร่งความเร็วมีคูณ1นะครับแล้วก็มีคูณ2เนาะนะครับเร็วสุดแล้วนะฮะประมาณนี้นะ อ่ะก็จะสลับการต่อสู้นะครับเป็นแบบ Turn-Based นะฮะตามที่เห็นเลยนะครับด้านล่างก็จะเป็น skill นะครับที่จะให้เราเลือกได้นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมจะเปิดเป็นแบบ auto ไว้นั่นเองนะครับผม นี่ฮะสู้เสร็จแล้วนะครับ สู้เสร็จก็ได้รับของรางวัลประมาณนี้ครับของเราเนี้ยเราก็สามารถที่จะเอาไปอัปเกรดตัวละครได้นะครับผม อ่ะเอาอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะครับมาจัดไปนี่ครับ2-12ตรงเนี้ยปุ่มนี้เนี่ยเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับว่ารายละเอียดของตัวละครเป็นอะไรไงบ้างนะครับผมก็สามารถกดตรวจสอบดูได้เลยนะครับผมอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ผมอ่านไม่ออกว่ามันคืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เล่นความเร็วแล้วก็ให้มันสู้ไปแค่นั้นเองนะครับ ระบบตัวเกมไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ผมจัดไป โอเค เวลาที่เราสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการอัปเกรดตัวละครไปแค่นั้นแหละนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของการอัปเกรดนะครับ นี่แน่เรียบร้อยโอเค สวยงามครับผม โอเค เสร็จแล้วนะครับโอเค ทีนี้ เวลาที่เราต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยใช่ไหมจะสังเกตเห็นว่านี่ฮะมันจะมีกล่องแบบนี้ครับให้เราแบบว่าเปิดได้นะครับผมกดเปิดได้เลยครับ ก็จะได้รับของรางวัลมาเห็นไหมนี่อันนี้ได้รับตัวละคร SR มาอีก1ตัวด้วยนะฮะเราก็มาสำรวจได้ครับจากตรงนี้ฮะกดเข้ามาดูที่เมนูนี้เลยนะครับ ตัวละครที่ได้มาใหม่เมื่อกี้ครับคือตัวนี้ครับระดับ SR นะครับก็กดเข้ามาแล้วก็ทำการอัปเกรดก็คืออัปเกรดตรงนี้ครับโดยการใช้เงินแล้วก็ใช้เจ้าแต้มที่เป็นผงอันนี้ด้วยนะครับเนี่ยกดอัพไปนะครับ อัพให้มันเลเวลเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่อันนี้นะ สมมติเลเวล15นะครับก็อัพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มแบบว่าให้เราแบบว่าเพิ่มเป็นแบบระดับดาวของตัวละครได้นะถ้าเกิดว่าเรามีพอให้อัพนะครับก็อัพได้นี่อันนี้ยังอัพไม่ได้นะครับผม มันต้องรู้สึกว่าจะเต็มก่อนแล้วมั้งมันถึงจะแบบอัพได้นะครับเดี๋ยวลองอัพดูดิให้มันเต็มก่อนนะฮะ โอเคนี่ครับพอเต็มปุ๊บนะครับเราจะอัพได้แล้วนะครับ นี่ครับผมเห็นไหมเพิ่มดาวเป็น3ดาวประมาณนี้ครับ นะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการแบบว่าให้เราใส่พวกไอเทมสวมใส่ให้กับตัวละครไปถ้าเกิดมีนะครับก็กดตรงนี้ได้นะครับให้มันใส่แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีแค่นั้นเองนะครับส่วนนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับสมมุติกดเข้ามาดูตัวละครพวกนี้เนี่ยอย่างเช่นพวกนี้ครับไอเทมผมใส่ให้แล้วนะครับอันไหนที่มันสามารถที่จะแบบตีบวกได้ก็กดเข้ามาแล้วก็กดบวกได้เลยนี่ครับ เห็นไหม มันจะเพิ่มความสามารถให้นะครับแค่นั้นเองนะไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับก็ลองเข้ามาดูในส่วนตรงนี้กันนะครับนี่กดบวกเข้าไปปึ๊บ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  นะโอเคทีนี้กดออกไปก่อนนะครับแล้วก็มาดูที่ในส่วนของตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราจะสลับตัวละครลงเนาะนะครับเอาตัวละครนี้ตัวนี้เจ๋งสุดนะครับเอาออกก่อน นี่ครับเอาตัวนี้ลงไปแค่นั้นเองนะฮะก็ใส่ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูอันนี้ครับผมอันที่2นะกดเข้ามาดูครับหน้านี้เนี่ยจะเป็นหน้าในส่วนของการเปิดกาชานั่นเองครับผม ตอนนี้ผมสามารถเปิดได้แล้วนะเปิดแบบ10 ครั้งนะครับผม กดเข้ามาดูครับอันนี้คืออะไรไม่แน่ใจนะครับส่วนอันนี้ก็คือแบบให้เราเปิดหาแบบเป็น ตัวแบบอย่างเงี้ยฮะ นะครับผมเอาไปเสริมลงไปในทีมได้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดหาตัวละครกันนะครับดูซิจะได้ระดับไหนบ้างจัดไปเลยครับผม นี่มาแล้ว ปึ๊บ โอเค ตัวแรกครับระดับ UC SR มา1ตัวครับผม ระดับ R ระดับ UC แล้วก็เรียบร้อยครับผมก็เนี่ยฮะได้สูงสุดแล้วระดับ SR ตรงนี้ครับผมแค่นั้นเองนะครับก็เหลือเพชรแค่600นะครับ นะเรียบร้อยฮะกดอันนี้ก็รับของรางวัลได้นะครับนี่ฮะ มันจะมีให้เรามารับอยู่นะครับภารกิจไหนที่มันจะให้ไปทำมันก็จะบอกนะครับแต่ว่าก็แปลเอานะอันนี้นะครับ กดรับของหน่อยนะครับส่วนอันนี้ก็กดเข้ามาดูครับอันนี้จะเป็นแบบว่าความสำเร็จนะครับอันไหนที่เราทำสำเร็จก็มารับเป็นของรางวัลได้แค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวนะผมปรับเปลี่ยนตัวละครก่อน ตัวที่ได้มาใหม่นะครับเอามาแทนพวกนี้ เอาแทนตัวนี้ดีกว่านะครับเอาออกไปแล้วก็ตัวที่ผมได้มาใหม่เมื่อกี้นี่ เอาลงไปเลยจ้ามันจะมีแบบเป็นระดับธาตุของเขาอยู่นะครับว่าอะไรไงบ้างเนาะก็มาดูกันเองนะครับในส่วนตรงนี้นะโอเคเดี๋ยวขอกดอัพก่อนนะจ๊ะตัวนี้นี่ อัพความสามารถหน่อยมันจะได้เก่งๆนะครับ โอเคเต็มแล้วฮะ เรียบร้อยครับผม ส่วนอันนี้ครับมาดูครับเมนูนี้ครับก็จะเป็นแบบว่า เป็นการ์ดสะสมตัวละครนะครับอันไหนตัวละครที่เราเปิดมาได้แล้วเรามีอยู่เนี่ยนะครับเราลองกดเข้ามาดูถ้ามันขึ้นแดงๆเนี่ยนะครับสามารถกดรับเป็นของรางวัลคือเพชรได้นะเนี่ยเห็นไหม นี่ครับผม ก็ในแต่ละระดับก็น่าจะแบบรับเพชรได้ไม่เท่ากันนะครับอันนี้ก็มาสำรวจดูกันละกันนะครับผมทีนี้อันนี้ครับกดเข้ามาดูครับอันนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับผมให้เราเข้ามาซื้อของอะไรแบบนี้ได้นะครับประมาณนี้นะในส่วนของตัวเกมระบบที่มันปลดล็อกมานะตอนนี้นะครับส่วนอันไหนที่ยังไม่ได้ปลดล็อกก็ลองดูกันละกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น setting นะครับกดเข้ามาปรับดูได้นะครับจะล็อกอินบัญชีอะไรไง Facebook Google ก็ว่ากันไปนะครับส่วนเสียงเสริงอะไรก็มาปรับเอานะครับกราฟิกผมไม่เห็นนะหรือว่าผมยังไม่ได้แปลแบบอ่านไม่ออกก็ไม่รู้นะครับยังไงก็ลองดูอีกทีนะครับมาดูตรงนี้ครับไปต่อสู้กันดีกว่าครับผมอีกสักรอบหนึ่งนะฮะนี่ตัวละครเริ่มโอเคแล้วครับตอนนี้ นี่ฮะ จัดไปไอ้พวกนี่ สลับสับเปลี่ยนการต่อสู้ครับผม โอ้ตัวลงมาใหม่นี่มันทำไมแบบว่าตีเบาจังวะ ระดับ SR อ่ะก็ได้อยู่นี่ว่า 1,400แต่ว่าไอ้ตัวพวกนี้ศัตรูมันแบบเลือดเยอะนะครับ นี่แน่เรียบร้อยโอเคนะฮะก็บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆผมเอามาให้ดูจะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ใครที่สนใจเนี่ยโหลดได้เลยนะครับลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปแล้วเรียบร้อยนะครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้คร่าวๆง่ายๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีทุกคนนะครับผม